ก็เป็นเครื่องอัลตราซาวด์กับไฟฟ้านะคะที่ใช้รักษาเอาสบายๆนะคะ
โอ๊ย มันกระตุก
แล้วก็ลงมาเปิดสะบักนิดนึงเปิดเออใช่จะใช้หลักการ สี่ อาร์ ด้วยกัน
ในที่สุดก็ได้มาทำคอนเทนต์นอกบ้านสักทีนะครับ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าอยากทำมากๆ เพราะว่าส่วนตัวนั้นมีความเชื่อว่าคนวัยทำงานนะครับ หรือว่าเลขสามอย่างเรานั้นเนี่ยนอกเหนือจากปัญหาชีวิตนะครับ การเงินการงานความรักที่รุมเราแล้วเนี่ยอีกหนึ่งปัญหาหลักๆ ก็คือข้อต่อและกล้ามเนื้อต่างๆ มันอาจจะกำลังเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ แล้วแสดงอาการออกมาในรูปแบบของความเจ็บปวดทรมานนะครับ วันนี้บอสก็เลยจะมาทำกายภาพบำบัดนะครับที่ Bangkok Physiotherapy Center นะครับเขาอยู่ที่ สามสิบเก้า บุรวาดสุขุมวิท สามสิบเก้า นะครับ มาเข้าไปข้างในกันดีกว่า สวัสดีครับ
คุณบอสนะคะ
วันนี้พอดี มีนัดไว้ใช่
ได้เลยค่ะจองไว้ชื่อคุณบอสนะคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในได้เลย
โอเคครับ พอมาถึงนะครับเราก็เริ่มจากการกรอกประวัติก่อนเนาะซึ่งบอสได้คุยทางไลน์มาคร่าวๆแล้วนะครับบอกอาการคร่าวๆ แล้วก็จะมากรอกประวัตินะครับที่ตัดสินใจมาทำกายภาพบำบัดแต่ทุกคนไม่รู้มีคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมก็คือเราอะเคยมีความเชื่อว่าการทำกายภาพบำบัดอะมันมีไว้สำหรับ ผู้ป่วยหรือว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับแต่ความจริงแล้วนั้นเออคนที่ร่างกายปกติอย่างเราเนี่ยยิ่งควรมาทำนะครับเพราะว่าอย่างเราๆเนาะอย่างบอสเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับนั่งออฟฟิศประมาณแบบ เจ็ดแปด ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนออกกำลังกายหนักมาก อาการที่เป็นอ่ะบอสก็คือมีอาการปวดหัวไหล่เวลาตื่นแบบปวดมากๆอ่ะตื่นมาแล้วแทบลุกไม่ไหวนะครับแล้วก็จะมีอาการเมื่อยปวดทางน่องขวา ก็เลยอยากจะมาปรึกษากับนักกายภาพบำบัดที่นี่นะครับว่าเอ้ยอาการที่เป็นเนี่ยมันเกิดจากออฟฟิศซินโดรมที่เขาเป็นเป็นกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะเราออกกำลังกายหนักเกินไป ไปทำการปรึกษากัน
สวัสดีค่ะคุณบอสมุกนะคะเป็นนักกายภาพที่ดูแลวันนี้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มการรักษาวันนี้เดี๋ยวมุกขออนุญาตซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายเพิ่มเติมก่อนเนาะเพื่อหาสาเหตุที่เป็นจริงๆนะคะเราจะได้แก้กันถูกจุดนะคะ
ได้เลย โอเคฮะ
คุณบอสแจ้งมาว่ามีอาการปวดบริเวณหน้าไหล่ด้านซ้ายนะคะแล้วก็น่องด้านขวานะคะ
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้ไปทำอะไรมาคะถึงได้มีอาการปวดขึ้นมา
มันจะปวดตอนตื่นนอนนะ
ค่ะ
แบบตื่นนอนใหม่ๆมันจะปวดมากแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะหายไปก็เลยสงสัยว่าเป็นเพราะเราทำงานออฟฟิศหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรานั่งท่าเดิมตลอดนะครับกับอีก
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
way นึงก็คือเป็นคนออกกำลังกายหนักมากก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยผิดท่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเลยอยากจะลองมาเช็คดู
ค่ะ อืม โอเคค่ะ คุณบอสมีปัญหาที่บริเวณตัว gastrocnemius นะคะตัวกล้ามเนื้อน่องตรงนี้นะคะที่เขาเกิดการอักเสบเนื่องจากมันมันตึงมากเกินไป
ครับผม
แล้วก็ตอน exercise เนี่ยไม่ได้ยืดให้เพียงพอนะคะทำให้เกิดการ strain หรือการอักเสบขึ้นมานะคะสำหรับทั้งสองอาการเนี่ยแผนการรักษาของมุกในวันนี้นะคะเดี๋ยวมุกจะใช้หลักการ
ครับ
สี่ อาร์ ด้วยกันนะคะ
โอเคครับ
ก็จะเป็นมีการ reduce pain ลดปวดให้ก่อนแล้วก็มี muscle relaxation ก็คือการนวดคลายยืดให้นะคะแล้วก็เพิ่มมุมในช่วงของการเหยียดข้อไหล่ให้ได้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็มุมกระดกข้อเท้าขึ้นของน่องให้ไปได้เยอะขึ้นนะคะส่วนตัวสุดท้ายเป็น
ครับผม
recovery ก็คือการให้ท่าออกกำลังกายไม่ไม่ว่าจะเป็นท่ายืดหรือท่าเพิ่มความแข็งแรงนะคะเพื่อที่อาการปวดเนี่ยจะได้ลดลงแล้วก็ใช้งานกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
โอเคครับคุณ
สำหรับตัว Reduce Pain ที่มุกจะใช้ในวันนี้นะคะจะใช้เป็นตัว Ultrasound ร่วมกับไฟฟ้านะคะซึ่งตัวนี้จะมีส่วนช่วยในการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ ลงไปทำให้ตัวที่มันอักเสบอยู่เนี่ย recovery เร็วขึ้นหมายถึงว่ารักษาตัวเองเร็วขึ้นนะคะ
โอเคครับ
ก็เป็นเครื่องอัลตราซาวด์กับไฟฟ้านะคะที่ใช้รักษาคุณ บอสวันนี้นะคะ เอาสบายๆนะคะ
โอ้ มันกระตุก
<laughs> ไม่ชินไม่ชินอ่ะ
ทำไมมันถึงกระตุกอะครับคุณหมู
มันเกิดการ muscle contraction คือตัวไฟฟ้าค่ะ
อ๋อ
มันจะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วย พอไปเจอ
อ๋อ
motor point อะค่ะ คือจุดที่เส้นประสาทไปเลี้ยง มันจะทำให้กล้ามเนื้อเกิดการหดตัวขึ้นมา มันกลายเป็นท่ากระตุก
อืม
แต่บางจุดที่ไม่เจอตรงที่ตัวเส้นประสาททิ่มไปเลี้ยงกล้ามเนื้อก็จะเฉยๆแค่รู้สึกว่าไฟเข้าเฉยๆค่ะ
อ๋อ
สบายๆใช่
ซึ่งไม่ได้แบบมีเอฟเฟกต์อันตรายอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ มันแปลว่าเออเส้นประสาทเราทำงานดีอยู่นะ ไม่ได้หายไปไหนเนี่ยค่ะ
ข้างนึงใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะครับผม
ความจริงที่บริเวณที่ใช้เวลาค่ะ ขึ้นอยู่กับบริเวณของ กล้ามเนื้อที่มีปัญหาค่ะสำหรับที่น่องมุกจะใช้ประมาณข้างละ ห้า นาทีนะคะสำหรับตัวประคบอุ่นเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อมันคลายมากขึ้นเพิ่มความ flexible นะคะ ตอนวางก็จะต้องรู้สึกอุ่นสบายไม่ร้อนนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ระหว่างวางเนี่ยเราจะมียืดกล้ามเนื้อซ้ำให้ไปอีกสักรอบหนึ่งนะคะทำซ้ำนะคะหนึ่ง สอง สาม ยกขึ้น ดูสั่นๆแรงไปไหม
ได้อยู่ครับ
หน้าฟินมาก <laughs> หน้า โอ้โห
อืม
โอเค ไปหนึ่งสองสามปึ๊บ
สุดเลยป่ะครับ
หนึ่ง สุดค่ะ แล้วก็ลงมา เปิดสะบักนิดนึง เปิดเออใช่อึ๊บลงมาเยอะๆ เยอะๆ โอเค ดี ขึ้น หนึ่ง ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท่าออกกำลังกายทั้งหมดของวันนี้นะคะ มุก
ครับผม
ฝากคุณบอสกลับไปทำเป็นการบ้านทุกวันด้วยนะคะ
โอเคครับ
เนาะสสัญญาแล้วนะสัญญาแล้วนะ
สัญญาครับสัญญา
โอเค ได้ค่ะ ไปค่ะ
ต้องกลับมาปิดคลิปที่บ้านนะครับ เพราะว่าเราจะให้ดูสิ่งนี้ครับทุกคน พอเราทำการรักษาไปประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ ทางคลินิกเขาก็จะส่งเป็นผลสรุปการรักษามาให้เรา นี่นะครับทุกคนเขาส่งมาทางไลน์นะครับ ละเอียดมากนะครับ ว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง อันนี้ขออนุญาตบังนะครับ เพราะอ้วนมากนะฮะ แล้วก็จะมีพวก suggestion ต่างๆนะครับ การทำกายภาพบำบัดอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีไว้สำหรับคนป่วยหรือว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุอย่างเดียว คนทั่วๆไปอย่างเรานี่ยิ่งควรเข้าไปทำนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ข้อต่อและเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆ ไปตลอดชีวิตเนาะบรรยากาศคลินิกคือดีมากนะครับ เปิดประตูเข้าไปแล้วก็ได้สัมผัสถึงความแบบญี่ปุ่น ความ cozy ความเรียบความมินิมอลนะครับแล้วที่ชอบสุดๆเลยก็คือห้องยิมครับเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยมีห้องยิมด้วยคือเราได้ทดลองทำท่าต่างๆ จริงๆนะครับแล้วนักกายภาพบำบัดที่เขาดูแลเราเนี่ยเขาก็บอกสอนหมดเลยว่าเอ้ยทำท่านี้ถูกไหมนี่ก็ได้ท่าออกกำลังกายที่ถูกต้องมาทำด้วยนะครับแล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์สุดๆเนี่ยเราอะคิดว่าเราทำถูกแล้วนะครับแต่ว่านักกายภาพบำบัดเขาก็สามารถบอกเราได้ว่าเออมันอาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับนั่นก็คืออย่างของบอสเนี่ยกล้ามหลังอ่ะบอสก็มั่นใจว่าเฮ้ยเราเล่นถูกแล้วนะเราเล่นโดนแล้วนะแต่ว่าคุณมุกเขาบอกว่าคุณบอสคะกล้ามหลังบนไม่มีเลยค่ะก็คือแบบขึ้นน้อยมากนะครับเราก็เลยอาจจะต้องแบบไปจ้างเทรนเนอร์แล้วนะครับคุณก็ไป recheck ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าทุกคนชื่นชอบให้บอสทำคลิปประมาณนี้อีกนะครับฝาก subscribe like share follow นะครับ YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok ทุกๆช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N A N T นะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละบาย